ไปแคนเซิลอะไรแล้วเหรอ แล้วก็เรื่องใบขับขี่นะครับพี่มันเป็นใช่ครับพี่ไม่ควรที่จะยึดมานะครับแม้กระทั่งการนำมานะครับคือมันเป็นสินทรัพย์ของผม
นี่ไงครับนี่ไง
อ่าฮะใช่พี่บอกว่าให้ผมมาจ่าย
คุณกระทำความผิดคุณใช้รถไม่ต่อภาษีผมก็
ก็ใช่ไงครับพี่เขียนใบสั่งให้ผมแล้วไงครับผมก็มีในนี้แล้วไงครับ
ยึดใบอนุญาตขับขี่ ผมก็ไม่ได้ยึดนี่ผม
ถ้าไม่จ่ายก็มันมีสิทธิ์ตามตัวผมอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วนี่ครับทางกฎหมายก็มีระบุไว้แล้วเรียบร้อยหากเราไม่จ่ายค่าปรับ โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ตุ้ยอธิบายให้น้องเขาเข้าใจก่อนเรื่องเกี่ยวกับ
ครับลองดูเกี่ยวกับเรื่องของสิทธินะครับเกี่ยวกับบัตรประจำตัวนะครับใช่ไม่สามารถยึดได้นะครับพี่
บัตรประชาชน ไม่ได้ยึด
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะเรียบ
ใช่ถึงจะยังไงพี่เขียนแค่ใบสั่งให้ผมแค่นั้นแล้วผมจะมาชำระถ้าผมไม่ชำระนั้นก็คือมันมีสิทธิ์ที่พวกนี้มันมีโทษตามตัวของผมอยู่แล้วครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับใช่ครับบัตรประจำตัวเนี่ยมันเป็นสิทธิ์มันเป็นสินทรัพย์ของผมครับ
ผมไม่ได้ยึดนะครับผมก็
ซึ่งไม่สามารถยึดใช่พี่นำมาครับผมบอกว่าขอคืนตั้งแต่อยู่ที่ตรวจแล้วนะครับ
โอเคตั้งกล้องไว้เลยตั้งเดี๋ยวจะชี้แจงรู้อยู่ว่า
ครับผมใช่ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวเพิ่มข้อหานี้ไปเลยเพราะว่าใช้รถไม่
เดี๋ยวอำเภอมันจาเราจะได้ขึ้น YouTube ครับออกยูไลท์ครับเดี๋ยวก็ลงสุรยุทธ์ครับผมคือผมขอคืนแล้วครับผมก็บอกเหตุผลแล้วว่ามันเป็นสินทรัพย์ของผมครับผมซึ่งพี่โอเคพี่เขียนใบเสร็จให้ผม
ต่อภาษี
ใบสั่งครับผมพี่ก็ คือผมชำระอยู่แล้วครับยังไงก็คือผมอยู่ในพื้นที่นี้มันตามตัวของผมอยู่แล้วยิ่งผม
ผมก็บอกว่าผมจะมานี่คุณก็ตามผมมานี่
ครับใช่ครับยังไงผมก็ต้องมาชำระอยู่แล้วครับเพราะผมอยู่ในเขตพื้นที่นี้
ผมไม่ทราบผมก็บอกว่าตามมา
ครับแต่พี่ไม่คืนแต่พี่ไม่คืนให้ผมนะครับ
ผมจะบริการน้องเนี่ยผมจะพาน้องมานะเนี่ย
แต่พี่ไม่คืนให้ผมผมรู้ครับผมอยู่ในเขตพื้นที่นี้ครับแต่พี่ยึดมานะครับ
นี่ไงก็คืนให้ไงคืนให้แล้วนี่ไง
ปรับ200
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้
เอาพี่ตุ๋ยชี้แจง
ถ้าเป็นอย่างนี้
อ่ะไปครับ
ครับผมสามารถ แจ้งความลักทรัพย์ได้นะครับโดยที่ผมไม่ยินยอมนะครับมันเป็นสินทรัพย์ของผมโอเคครับผมถือว่าแล้วไปแต่คลิปนี้ผมจะลง YouTube ขอบคุณครับเขียนไปเสร็จแล้วครับ คือจริงๆแล้วคือรู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวนะครับพวกนี้ไม่สามารถยึดได้ครับ ลองศึกษาในส่วนของสินทรัพย์ตรงนี้ดูนะครับแล้วพี่จะรู้ครับ
ผมไม่ได้ยึดนะครับคือว่าผมจะนำมาให้คุณมาชำระค่าปรับตรงนี้
แต่พี่ถือมาโดยที่ผมขอคืนตรงนั้นพี่ไม่ให้นะครับ มีในคลิปนะครับ
ครับเรียบร้อยครับ